สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะทรายก็ได้มานั่งอยู่บนรถเบนซ์สปอร์ต SLK 200 นะคะ ซึ่งราคาเนี่ย 5 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ราคาไม่ธรรมดาขนาดนี้ เครื่องเสียงก็ต้องไม่ธรรมดาอีกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องเสียงข้างในกันดีกว่านะคะ ตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุ้ยคะภายในรถคันนี้เป็นรถสปอร์ต2ที่นั่งใช่ไหมคะ แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างแคบนะคะ
ครับ ฮะ
ไม่ทราบว่าการติดเครื่องเสียงเนี่ยจะต้องติดอะไรยังไงบ้างคะ
ครับโดยรวมเนี่ยเราจะติดเข้าช่องเดิมนะฮะคือเน้นลำโพงหลักๆเนี่ยที่คู่หน้านะครับคราวนี้เนี่ยเราติดตั้งโดยระบบเขาเรียกระบบ tri-amp นะครับโดยแยกกันขับอิสระระหว่างลำโพงคู่หน้านะครับแยก
ค่ะ
tweeter แล้วก็วูฟเฟอร์ เราเน้นในเรื่องของการเครื่องเล่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเดิมนะครับ
อืม
โดยมีจอเดิมอยู่
ค่ะ
นะฮะแต่ว่า เราได้ซ่อนตัวเครื่องเล่นนะฮะไว้ในช่องเก๊ะ
อ๋อ
นะครับเป็นเครื่องเล่น front ของ Pioneer ระดับ High End
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยเราดีไซน์ แผง power amp นะฮะให้แบบแนวแบบเรียบหรูนะครับ
อืม คือด้านหลังก็ยังมีติดตั้งอีกใช่ไหมคะอ๋องั้นเดี๋ยวรบกวนพี่นุ้ยพาไปชมข้างหลังนะคะเห็นว่ามีการติดตั้งพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
เรียบหรู ยัง มีครับผม ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเชิญครับ
ค่ะ โอ้โหพี่นุ้ยคะเรียบหรูมากเลยค่ะไม่ทราบว่าอันนี้ติดตั้งอะไรพิเศษหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับโดยติดตั้งนะฮะมันจะมี power amp 2 ตัวนะครับแยกเป็น
ค่ะ
4 channel 1 ตัวนะครับเป็นขับ tweeter แล้วก็ woofer ที่ประตูนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งแยกเป็นขับ
ค่ะ
subwoofer นะครับ12
อ๋อ
นิ้ว
ค่ะ
นะครับเป็นแอม power amp ของ Symphony นะครับส่วนตัว sub เนี่ยจะเป็นของ Rainbow
อืม
ครับผมแล้วการดีไซน์เราเนี่ยเราดีไซน์แบบเรียบหรูฮะ
อืม
ดูแบบกลมกลืนหมดนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องการ ปิดท้ายนะฮะเปิดปิดหลังคาเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับ
ค่ะ
power amp ในส่วนที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ผมไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพราะว่าเห็นรถสปอร์ตคันเล็กๆขนาดนี้แต่ว่าสามารถนำเครื่องเสียงมาติดตั้งแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ใช้สอยได้ด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นุ้ยมากนะคะที่ให้ความรู้กับเราสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ